สพป.ชัยนาท ขับเคลื่อนความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามนโยบายและจุดเน้นสพฐ.ข้อที่ 8 เสริมสร้างความปลอดภัยสถานศึกษา 1. จัดตั้งศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท 2. ส่งเสริมสถานศึกษาในสังกัดทุกแห่ง แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา พร้อมให้มีการปรับปรุงแผนเผชิญเหตุให้ทันสมัย เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา มีแนวปฏิบัติที่ชัดเจน ก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ และมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ เพื่อให้สามารถบริหารสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานทีมสหวิชาชีพจำนวน 16 แห่ง เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัย คุ้มครอง ดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด 4. อบรมหลักสูตรพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียน และนักศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี 2567 ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 59 ราย 5. สนับสนุนการดำเนินการและกำกับติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาในสังกัดทุกแห่ง โดยได้ดำเนินการดังนี้ โครงการเพิ่มความเข้มแข็ง ระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษาทุกมิติ ปีงบประมาณ 2567 โครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก จัดอบรมครูโรงเรียนประถมศึกษาในสังกัดจำนวน 100 แห่ง หัวข้อ จิตวิทยาการศึกษา กับการจัดการเรียนรู้และดูแลนักเรียนในสถานศึกษา โครงการรวมพลังป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด และภัยคุกคามทุกรูปแบบในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 โครงการรวมพลังป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด และบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567
สร้างค่านิยม ไม่มี ไม่ใช้ ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า เท่อย่างมีค่า ไม่พึ่งพาบุหรี่
โครงการส่งเสริมสนับสนุนการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ประจำปีงบประมาณ 2567 ที่นำเสนอมานี้เป็นเพียงแค่ภาพส่วนหนึ่งในการดำเนินงาน สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์การดำเนินงาน กิจกรรม และโครงการต่างๆ ได้ทางเพจ Facebook YouTube และ TikTok ของสพป.ชัยนาท